สวัสดีครับพี่น้อง
นี่ครับ
เอฟ ซี สุขุสุขคนครับวันนี้พ่อยังไม่มีครับก็ได้หอยลอยเมียครับพี่น้องครับกินข้าวครับ
คือเก่าคือเดิม
กินข้าวครับสองคนครับอ่าได้รับสอน
ได้แล้ว
อ๋อมไก่ครับมาเลยครับอ๋อมไก่ข้าวตำบักหุ่งครับกินง่ายๆครับอยู่เบื้องหลังก็ตั้งหากครับ
อ๋อมไก่ อ๋อมไก่แซ่บๆ
กินข้าวสองคนครับอ่าแซ่บๆสองคน สอนคือบิดวะ
มื้อนี้อาจสิมีเสียงแทรกเข้ามาหลาย
หืม คือมองเห็นงานที่เราครับพี่น้องครับมีเขาวเหมือนกันเพื่อนครับ
บ่ตำบักหุ่งเธอตำแซ่บบ่เธอตอนนี้
หืม
ตำบักหุ่งแซ่บบ่เธอ
อ้วน ตำบักหุ่งแซ่บ
เออ ตำบักหุ่งแซ่บ <laughs> ได้อยู่แล้ว
เกียรติได้ก่อนเด้อ ฮะ
ได้อยู่แล้ว อืม
ฮะ ว่า
ใช้ง่ายเด้อครับ ใช้ง่าย
อืม
บอกรถมอไซค์ไปเปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนมื้อน่ะ
อืม
บอกรถมอไซค์ไปให้ก็เอาไปให้มื้อน่ะ
คนดีเนาะ คนดีก็ดีอ้วนครับ
บ่แม่นดอกลูกพี่
หืม
ลูกพี่มันขี่ไปบ่เอามาคืน
ไป
จักแหล้วจักผู้ใดแหล้วเอามอไซค์ข้อยไป
พี่ไปไหน
ไปขี่ไปไสแหล้วมื้อนั้นไปขี่ไปไสแหล้ว
จำไม่ได้ จำไม่ได้ลืมบ่
ตัวนี้โทรนำเอายังบ่เอามาคืนอยู่แหล้ว
ว่าเมื่อหารถนะบ่
อืม
สดหอนแบบแซ่บด้วยเนาะครับ มันเข่าตอนบ่ายหิวหิวนี่ พูดเนี่ย
ได้แล้วเราก็เที่ยง แล้วก็เที่ยงห้าสิบเก้าใช่ไหม
บ่มันก็บ่ายแล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> เฮ็ดงานพี่น้องพอสิเลี้ยวเบียก ด้วยกินข้าว บรรยากาศก็ฟังกับฝนหน่อยเนาะ
อ่า ฝนตกห้ามดอกม่วงครับ
อืม เรื่องเปรียบก็ล่ะ
ดอกมีดอกม่วง ว่ากินเฟืองอยู่บ่คือจั่งได้อิหยังเกาะเปลือกมันล้างมักอีดไปแหล้ว
อืม อืม กินที่เราหละ
อ้อข้อยบ่กินปานใดเดะ
อืม
ถ้าได้เปลือกมันล้าง
บ่
คันกินหัวอาหารมันกินดีอยู่เฟือง
บ่กินเฟือง
มันร้อนท้องมันบ่
บ่
แม่น มันได้กินเปลือกมันล้างมันบ่กินเฟืองเลย
กินคือเก่าต้องก็เห็นว่าใส่ห้างให้มื้อนั้น ก็บ่ยั่งครับ
เจ้างัวบ่ได้ออกล่ามเนาะ มาฟาร์มเว้ย
อืม
ว่าหิวงัวฮอดพี่น้อง ใครต้องการงัวขุนเด้อไปให้ UMAMI เด้อครับ เอาไปซอยเพิ่นแหน่
สามเถอะพี่น้อง อันคือสามเถอะ
เอาไปดูแลซอยเพิ่นนะครับพี่น้องครับ
มาเอา คือว่าอะไรสดงัวขายมือคือว่าอะไรสด
อ้าว ก็ต้องถามคนไร่พู้นแหล้วเนาะ
หืม
ก็ต้องถามคนไร่พู้นตั่ว งัวข้อยมันเตรียมพร้อมอยู่แล้วเดะ
จำปาอยู่กลางทุ่ง
ถูกต้อง พร้อมใบผสมเรียบร้อย
คือว่าเลย คือว่าอะไรขว้างเอาผู้เดียว หืม
ไม่ของผู้ชาย บ่มีหรอก
คือว่าไอ้ เพชรจัดสนสภาให้ได้คือว่าครับ
บ่มีบ่มีบ่มี บ่มี
นะ
บ่มีงัวเขาละรู้ว่ามันอิหยัง งัวรู้งัวดีงัวเด่นเนาะ
พี่น้องครับ นายฮ้อยร้อยเมียนี่เฮ็ดอย่างเดียวบ่ได้พี่น้องครับเฮ็ดอย่างเดียวบ่ได้อย่างนี้
เฮ็ดหยังครับ
ฮะ
เฮ็ดหยังครับ
สำเสือกสนตะพายบ่ได้ครับ
อ้าว สายเลี้ยงกับขายเนาะ
ฮะ
เลี้ยงกับขายบ่แม่นมาซ้ำเสือก
ยากอ้ายแหล้วพี่น้องยากอีหลียากอ้ายนำ
อ้าว เคยบอกหลายเทื่อแต่บริษัทผลิตรถมีหน้าที่ออกแบบ
เนาะ ฮะ
จ้างโรงงานผลิตบ่เห็นบ่โรงงานยางก็อย่างหนึ่ง
ไปไปมาไปอาจจะไลฟ์สดเฮ็ดอยู่นี่ให้ไป
โรงงานกระจกก็อีกอย่างหนึ่งครับ
ไปไปไป
บ่นะ
ต้องอยู่ต้องอยู่นำกันเด้บ่อยู่นำบ่เฮ็ดให้นะครับพี่น้องนี่ครับ
แม่อูมามิก็เป็นอย่างเดียวครับพี่น้อง
มุมเก่ามุมเดิม
เป็นแต่สำเสือก แนวอื่นก็บ่เป็นครับ
<laughs> ไปขายให้สี่หมื่นมันสี่หมื่นมันไปขายให้เอา
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะฉีดยางัวก็บ่เป็นครับ
สี่หมื่นมันไปขายให้มื้อนั้น
โอ๊ย สี่หมื่นใส่สามสิบแปดพี่น้องเอ้ย
เนาะ
เว้าไปแหล้ว
ไปขายให้สี่หมื่นมื้อนั้น
สามสิบแปดครับพี่น้องครับ
เขาไปขายห้าสิบสองพี่น้องก็ซ้ำใจหลาย
กำไรเนาะ
อืม
สมบัติผลัดกันชมว่าว่า สมบัติผลัดกันชม โอ้ คันได้ขายห้าหมื่นสองก็สิเงินหลายเติบเลย
อืมเอาไปขายห้าหมื่นสอง
เงินหลายเติบ
หืม
ผู้ใดกล้าซื้อก็สิเงินหลายเติบแหละ
หัวฟาร์มเนาะ
เอ้ย
หัวหลุนเนาะ
เงิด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 
หืม
ยอมโลด ยกมือไหว้แล้วคันเก่งปานนั้น
หัวฟาร์มหัวหลุนเนาะไปเขาก็เห็นเขาก็เอาด้วย
<laughs>
อืม
เงิดหลายเติบ คุมื้อเขายิงงัวหัวโล้นครับพี่น้องครับ
อืม
ขุดเขาครับ สิลาด สิผู้ สิแม่ ขุดเขาไว้ก่อนครับพี่น้อง
อืม
เพิ่มมูลค่าครับ
เขาเรียกใส่รถ
ถูกต้อง
ทางให้พ่อฮอตออยอยู่บ้านเนี่ย
ก็บ่ดูเรื่องนี้ คันหัวโล้นไปแล้วมันแม่นโลดครับได้ขายโลด
อืม
คันงัวเขาแล้วมันใหญ่ปานใดเขาก็อยากตี
<laughs> มันงัวฟาร์ม
อืม
อืม
คันหัวโล้นมันลาดก็ได้ซื้อได้ขาย
<laughs>
อย่าไปว่าหัวโล้นมาแต่ธรรมชาติหัวโล้นมาแต่เกิดพู้นน่ะ โอ๊ย บ่มีดอก น้อยครับพี่น้อง
มี
ร้อยตัวมีอยู่ตัวเดียวครับ
มี
บ่มี
อยู่เฮือนเพิ่นบ่
จำเพาะโล้นคักแหล้วเนาะ
บ่เห็นบ่อยู่เฮือนบ่เห็นบ่
อย่าเว้า
ฮะ
โล้นแต่แม่มันติ
อันแหละก็ล้วนตัวล่ะอืมเขาว่าบ่เคยเห็นครับเรื่องนี้จ้ะ
งัวขุดเขา งัวขุดเขามันบ่ มันคือ อั่น หัวโล้นก็มีลูกพี
อืม่
งัวหัวโล้นมันต้องมีเขาแต่น้อยจักหน่อยพี่น้องมันต้องมีครับงัวนี่
อื ม
สิว่าสายพันธุ์ใดมันบ่มีเขาเป็นไปบ่ได้ เถียงขาดใจโลด
อยู่เฮือนเด้บ่เห็นบ่
อย่าเว้า
อยู่เฮือนเด้
คันพ้อลูกบ่เขาแต่บี้แล้วเนาะ ต้นสายของบราห์มันมันต้องมีเขาครับพี่น้องครับ
<laughs>
มา เนื่องจากมันเกิดมาจากงัวกี สหรัฐเอามาพัฒนา
อืม
เขาเลยใช้ว่าอเมริกันบราห์มัน
ครับอยู่ ในการเนาะ
พลาดงานใหญ่เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ไปไลฟ์ให้เบิ่งพลาดงานสกลนครครับพี่น้องเนื่องจากติดภารกิจ
เนาะ อืม แม่น อบรมซื่อดอกคันบ่อบรมมื้อนี้ไปนั่นแหละ
เนื่องจากติดภารกิจครับ
เขาก็บ่ไปวันอาทิตย์
เอ้าไปที่เจ้าเขาติดอบรม
อืม
อ่าขออนุญาตครับพี่น้องมีสายเข้าจักหน่อย เออตั้งแต่สี่โมงเลยอะเริ่มไปสี่โมงครึ่ง ไปถามเขาอยู่งานรถสี่โมงครึ่งอะ เลี้ยงเบียร์ดอกสองขวดพ่อตัว กำลังไฟเลยเลย แซ่บๆนำกันครับ
ขอเลเบอรี่เด้อ ฝากเจริโปนะครับบอกได้ให้แล้วว่าเขาเลเบอรี่จะไปพันกับปลูกฮะ
สอบละหกร้อยครับ สอบละหกร้อยครับ
ขึ้นราคาอีกแล้ว
สอบละหกครับ
โอ้พี่น้องเอ้ย
เขาครับสายพันธุ์พิเศษครับ
เบิ่งจิล่ะพี่น้องครับ
สอบละหกร้อยบาทครับพี่น้องครับ
ขนาดไอ้ไส้ขนาดไอ้ไส้ถามว่า
อ้าว เขาคุยเขาขายสอบละแปดร้อยนะครับ
ขนาดไอ้ไส้ถามมาน้องเขาเลเบอรี่ยังบ่ยังอยู่ไอ้เฮ็ดกับปลูกอยู่ได้จักคู่ว่าซั่น ขนาดแค่คู่เดียวได้พี่น้องครับ ขึ้นราคาเลย
สอบละห้าร้อยครับคู่เดียวบ่ขายครับ
โอ้ขึ้นราคาล่ะพี่น้องครับ
เลือกเอาที่ซื้อคู่เดียวกับห้าร้อยซื้อสอบเดียวกับห้าร้อยเลือกเอาครับเจ้าแม่นะครับ <laughs> เลือกเอาครับไม่ได้บังคับครับพี่น้องครับ
อายกับอายกับไส้ได้พี่น้องครับโอ้ธรรมดาเลยน้องคนนี้ครับ
ข้าพเจ้าแล้วเขาไปขายพี่น้อง
เสียเงินไป
ขับรถอยู่ที่
เสียเงินไปแต่งราคาดองเขาบ่ครับเงินครับ คือขึ้นราคาเลยครับ
เอาเขาไปขายพี่น้อง
อืม
ขี่รถอยู่สองขี่รถเขารถเขาเกียร์รถอยู่ห้าเกียร์
อืม
มาเขาเกียร์ที่หกจะเอาสองร้อยว่าสั่นบ้าว่ะ
ก็หกตัวก็หกเกียร์เปลี่ยนถอยนี่พี่รถมีห้าเกียร์หกก็เกียร์ถอย หกเกียร์ตัว อืม
ตอนมันต้องมีเจ็ดเกียร์ไหมบ่ทำมารถรุ่นใหม่เขา
อื ม
มาว่าหกเกียร์อยู่ว่ะสิมาเอาจังไหนวะเกียร์เดินหน้า
รถเกิดแต่พอพ่อหัดตามันจะไม่เจ็ดเกียร์แปดเกียร์ก็มูบ้าบ่ อืม
เอาเขาไปขายอยู่แปะดังเลยคือค่ารถเดือนนี่นะ
อืม
ว่าของเพิ่นน่ะเว้ย
บ่ได้จักบาทพี่น้องเอ้ย
ฟรีแล้วของเพิ่น
บ่ได้จักบาท สปอนเซอร์ก็บ่ได้ทักแตกย้อนพี่น้อง
เฟื่องก็สิหาเอาไปหาลุงให้บ่ตัวเฟื่องนะ
อืม แต่ว่ากับซ่านี่คิดนะคิดนั่นคิดนี่เดี๋ยวนะ
เฟื่องก็สิให้ไปหาลุงฟรีพี่น้องเอ้ย
กับเพิ่นล่ะเบ้อนี่จะฟรีสามเสือนก็ฟรีดิพี่น้องครับถ้าเบิ่งสามเสือนนี่ฟรีดิพี่น้อง
ต้องฟรีแล้วเนาะ
อ่ะจ้ะ
เชือกดำสองเส้นเนี่ย ตัดมาพี่น้องคู่มือเอามาเป็นม้วนบ่ได้ เพิ่นก็เอาค่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย สามอยู่สองเส้นเอาอยู่สิบเส้นพอ สุดยอดสุดยอด เขามีค่านายนงนายหน้าเพิ่นเด้
อ้าว
ค่าหอกค่าแรงเพิ่นแหละ
ธรรมดาเนาะ
เบิดแล้วบ่ล่ะ
ยังยังอยู่
เติมเด้อถามแม่หน่อยล่ะ ไปดึก
บิวบิวเอาเอาไม่หรอก เอาเอา เอาน้ำน้ำ เอาไปเลย
เอาเนื้อพร้อมอย่าเอาแต่กระดูกมาหลาย <laughs> เอ้าอีหนู ไม่เห็นหยัง คู่ใด
พูดได้กับลูก
คู่เจ็บ
ครูติ๋มอยู่ในห้องลูกอยู่ในห้อง ไม่มีบ่เอาล็อกกันลูกล็อกกัน
ไปนั่งรอข้างในไป
นั่งรอข้างในลูก รอข้างในลูก ขอบคุณคนสวย
อ้อ
ขอบคุณแม่ครัว
แต่งตัวแต่งตัวเป็นทหารผ่านบ่เนี่ย แต่งตัวเป็นทหารผ่าน กินข้าวได้ขอบคุณแม่ครัวไปดิ
ผู้หลังหวยหลังบวงดิ
ขัดฉากเลยดิ
อืม
หนึ่งฉากสองฉากแล้วเพื่อจะได้กิน
พอแล้วค่ะ มือแรงมือแรงกินอีกมือแรง
ครัวเขาอยู่บ่ค่าเขาอะ
คู่ค่ะเอาเขาบอบอ ผู้ข่าวหนูบ่ค่ะเอาครับ ถอนขนมาพร้อม บิว คู่ค่ะเอาเขาบ่ค่ะดิ บ่ เขาบ่เอาเอาหนู
เออถาม
เอาหนู
ถามมันอีนางอันนั้นเลยเด้
ถอนขนมาพร้อม
ถามมันไอ้
ใคร
สายมหกลูกน้องเจ้าเด้
โอ้สมสม เขาไหมกินบ่ได้มันแข็ง
มันบ่แข็งเพราะว่าหนูอัน
<laughs> เขาไหมมันแข็ง
โลละเจ็ดบาท
ฮะ
โลละเจ็ดบาท
อยู่ใส่
อยู่ร้านเถินนะ
คือแพงครับ
เอา เขาขายออกเขาซื้อโลละหกบาทห้าสิบเลยอีพอ
โอ้
แต่มาฝากตากเองที่สัญญาขาด
แหวนเจ๊อ้วนที่ไหน
เจ้าอ้วนไทย
เจ๊อ้วนเนี่ยต้องซีน เพื่อไปขายเขา
เขาซื้ออ้วนมา
เอ้าเจ๊อ้วน ถือของเขาเจ้ามัน
โอ้
ฮะ
นึกว่าอั่นยาย
ว่าธรรมดาเลยแล้วนะ ขึ้นรถตัก ใส่รถไถ
ขับรถตากก็เป็น
รถตักก็เป็น
เล่าน่ะ
อ้าว
โอ้
ธรรมดาเลยเรา
แสดงว่าประเมินค่าแล้วหน่อยไปที่แซมจ้างละวันละสามร้อยเท่านั้น
วาย โอ้ย
ต้องให้ละมื้อมื้อละห้าบ่ที่แซม
<laughs> รถตักกับแมนประสบการณ์สิบปี
เล่าว่า
อายุสิบปีแล้วป่ะ
อยู่นี่นะ
อืม
อยู่ในผัวใหม่
ฮะ
อยู่ในผัวสองคนแล้ว
<laughs>
ว่า
อืม เขาถามอยู่ ผู้เดียวจอรอๆน่ะไม่เมียหรอบ่คู่คนนั้นว่า ว่าร้อยคนเหรอวะ
<laughs>
ฮะ ร้อยคนเหรอวะ
เว้าไปแล้ว <laughs> เว้าไปอะรวยอะเรี่ยไปแล้ว
โอ้โหโหว่าขึ้นมา เอาดีตัว ร้อยคนเหรอวะ
เว้าอะรวยอะเรี่ยไปแล้วเลา
เออ
เอาแล้วสิว่าเว้า
ให้ยินครับ
เป็นตาเต้ยผู้บ่าวดีนะเลาเป็นตาบ่ย้านผู้ชายวะ
ฮะ เออ
เว้านี่มั่งมั่งมั่งใส่ได้แหมเรื่องนี้
ธรรมดาแหละ อืม
<laughs> เอาข้าวไปขายพี่น้องอืม
อืม
เนื่องจากผมติดประชุมมาซื่อดอก ยังบ่ได้เอาข้าวไปขายนำเพิ่นซื่อซื่อวันอาทิตย์เพิ่นเอาไป
อืม
ได้สี่หมื่นบ่ สี่หมื่นเท่าใดเกาะ ได้สี่หมื่นแปด
อืมสี่หมื่น
สี่หมื่นแปด ค่าไอ้ซอยเกี่ยวซอยนั่นอีก ได้หกหมื่นโอ้ได้ ได้แสนหนึ่งปีนี้พี่น้องเอ้ย
อืม อยู่ใส่อยู่ใส่
ในอูมามิ แต่ก็บ่เป็นหยังดอก อย่าสุไปออนซอนครับ เพราะว่าเอาให้เมียเบิด <laughs> เพราะว่าเอาให้เมียเบิดครับพี่น้องครับ เออ อย่าไปออนซอนครับ เพราะว่าเงินบ่ได้เจ้าของบ่ได้ใช้
แหม่ พี่น้องครับ พี่น้องครับ หูจักเบิดครับพี่น้องครับหูจักเบิดได้พี่น้องครับหูจักอย่างเดียว หูจักอย่างเดียวครับพี่น้องครับ
<laughs>
ฮะ หูจักอย่างเดียว ฮะ บ่หูจักอย่างเดียวพี่น้องครับฮะ
บ่รู้จักหยัง บ่รู้จักหยัง
หูจักอย่างเดียวครับพี่น้องครับ
บ่รู้จักอิหยังล่ะ
หูจักคว่ำครับพี่น้องครับ
<laughs>
อาจว่าอารมณ์เขียนแผนการสอนกับเฮ้ยโอนหมู่อยู่ในห้องพี่น้องครับเลาะแล้วเลาะตบหัวผู้นั้นตบหัวผู้นี้อยู่แหละ
ไม่ได้เจ้าของเลยเด้อไป
อ่า
ไม่ได้เจ้าของนะครับ ไปโอนเขา
อ่า เลาะอ่อนเขาอยู่จังซั่น
เจ้านายครับ เจ้านายอยู่ไสครับมื้อนี้เจ้านายครับ
อ่า
เออ เจ้านายว่า
วิทยากรจนว่านั่งลงนั่งลงนั่งลงวิทยากรว่า
เจ้านายว่า
อืม
ไม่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  ไม่อะไรครับ เธอไม่สมควรอยู่ตรงนี้แล้วว่ะ <laughs>
<laughs>
กลับบ้านไปแล้วว่ะ ชวนแต่วิทยากรไปหาผู้สาวอยู่จั่งซั้น คนจั่งใดไปขวางซั้น
อืม
<laughs> เจ้านายครับ เจ้านายครับอยู่
ลูกพี่เนาะ
ก็คือไปรู้จักเลา
พันคบหอคบดาบมาน้ำกันเนาะ
ฮะ
ฮะ
ก็คือไปรู้จักเลา
เพราะว่าข่อยเป็นคนขวางแต่ใดข่อยนั่น
เลาเคยไปลองอยู่นี่บ่
ว่ามันคนกวางครับพี่น้องครับคนขวางครับ
ฮะ เลาเคยไปลองอยู่นี่บ่
บ่
คือไปรู้จักกัน
เจ้าเสียวพอจงอางสือกันยังมา
ทำเล่นนำกัน
ร่องพุ่มแต่ไม่ตะกี้ร่องมีร่องพุ่มร่องพุ่นซัก ร่องจงอางศึกแล้วก็ร่องสำรวยอยู่น้ำกันซีคนเสาเพื่อนน่ะ
เจ้าเป็นหยังเจ้าคือรู้จักเลา
ฮะ
เจ้าเป็นหยังเจ้าคือรู้จักเลา
ข่อยขับรถดู
โอ้
ข้าไปสอบพอกับข่อยแล้วขับรถให้ <laughs>
<laughs>
ข่อยขับรถอย่างคนขับรถกันยังไง
อืม พอคอลอ
พอขอรอตะกี้ครับจะได้บ่ใส่ผู้ใดครับใส่แต่บักซ่านหยุดนี่แหละพี่น้องเอ้ย ใส่พวกนี้มามีนะครับรถตะกี้
แม่นหยังดอกครับพี่น้อง มีปืนครับเขาเอาไปครับพี่น้อง ถ้าบ่มีปืนเขาบ่เอาไปหรอกครับ
บ่มี
มีปืนครับพี่น้องเอ
อืม้
ย
อืม
ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้เพิ่นว่าเด้อ <laughs>
ใส่ง่ายโนตะกี้เบาสวดเด้เบาสวดเด้ตะกี้เป็นสวดเนาะ
พวกนี้มันสิเฮ็ดพวกนี้ทีมงานสิเฮ็ดงานฮอดจักโมงเนี่ย
ใส่
ฮอดหกโมงอยู่บ่
อืม
ห่วย
เพียง
สี่โมงเอาไปลัดไฟซอยก่อนนะ เฮ็ดเป็น
กัดไปอยู่สิสว่างพึ่ง
เฮ็ดเป็นสี่แจนะ
อ่าพี่น้องเขตโน้นอนามัยหนองนกท่าเด้อพี่น้องเด้อ คันไฟใหม่เฮือนผู้ใดกะ ติดต่อไปสารได้กันได้หอยลอยเมียครับพี่น้องครับมันสิประซุ่มเพิ่งครับวันนี้ครับ อืม สารเรียบร้อยว่าแล้วบ่ให้หน้า
สี่มุมไหม
รถไถแลนด์บ่แล้วบ่
ห้ามุมไหม
อืมเอารถไถไปน้ำพัดมามีน้ำ
บ่ห้ามุม
อืม
ข่อยอยู่เหนือดอก
อืม
ข่อยอยู่เหนือ
อยู่เหนือจังได
ข่อยอยู่เหนือลม
อืม
ข่อยเป็นคนจูดซุมนี้ก็เป็นคนตีไฟ
เดี๋ยวอย่าบอกรัดบ่อยู่
แล้วอยู่
รัดบ่อยู่
คันหาคน
เขาจังจวดเขาจังจวดไต่ล่มขึ้นไปหาเหนือลม
หาคน
อืม
อย่าเว้าน่า
เครื่องพ่นเตรียมไปโลด รถอันเอาไหมครับ ไฟไหมไฟ รถอัน รถรถเทศบาลนั่น เตรียมไปโหลดเสียค่าน้ำมันเขาจักสามร้อยพ่อ
จักแหละเอามาฉีดอัน สนามบอลคือจั่งเสียห้าร้อยบ่คือเสียแพงว่าซั่นเอาไปฉีดหน้าคือสิเสียสามร้อย
สนามสนามบอล อ้าวนั้นมันส่วนตัวเนาะอันนั้นมันส่วนกลางเนาะ
แน่โอ้ส่วนกลางให้มีอันเงินหลายก็เลยต้องเอาแพง
<laughs> วาย
หาค่าภาษีอีกแล้วค่าติดต่อนี่
วายแต่ใดแล้วเนาะแต่ใดแล้วเนาะแต่ใดแล้วเนาะ ต้องมีล่ามเด้ เห็นบอกไปเวียดนามต้องมีล่ามแปลนะครับไม่มีล่ามแปลมาซี่จนเมื่อยมือครับ
ข้อยว่าอยู่มันคือสิแพงแท้ว่ะคันจ้างตำรวจก็ว่าพันหนึ่งพู้นหาค่าเปอร์เซ็นต์อีกห้าร้อยก็เป็นโอ้ยมันโพดไปว่ะ
ฮะ อืม <laughs> อืม
เขาตีกันแล้วจั่งมาแล้วบาดนี้
อืม เพิ่นแล้วเพิ่นออกไปแล้ว ทำได้แต่มันเพิ่นจ่ายเงินพี่น้อง แต่มันจ่ายเงินจม เอาจนปุ๊บปั๊บ
Security
เอาจนปุ๊บปั๊บบวชผมแล้วพี่น้องจะเศร้าจมมาพี่น้อง
Security พี่น้อง
อ่า เนี่ย
Security ให้อ้วมีหัวหน้ากาดครับ
ปุ๊บปั๊บบวชผมแล้วจะเศร้าจมมาทีนี้
เสียเงินสามพันครับพี่น้อง
อืม
อ้าวที่ปุ๊บปั๊บบ่ได้บวชดอกพอเฮ็ดกฐินคือหยังวะ
<laughs> บุญกฐิน
คือว่าเบิ่งอันนั้นแล้วซั่นน่ะ
บุญกฐินมันลูกพี่บุญกฐินนั่นลูกพี่ลูกพี่
ฮะ คือว่าเบิ่งอันนั้นแล้ว คือว่าเบิ่งอัน
อ่า
เบิ่งดั้งเบิ่งนมไว้แล้วซั่นน่ะ
อืม
ก็ว่าสิไปแล้วซั่นน่ะ
ลูกพี่ลูกพี่เฮ็ดบุญกฐินนั่น คือว่าแซ่ลูกพี่วิทยากรนะครับ
ไผ
ท่านว่าได้สองสาว ลูกพี่ครับเป็นบุญกฐินนะครับคือว่าท่านนะ
<laughs>
ไปสอนแล้วครับบ่
เลาเว้าเองเลา
บ่
ถ้าเป็นคนเว้าเองเลา
บ่
ข้อยไปสอนเลาเฮ็ดหยัง
เนาะ
เขาแม่นคนมักสอนเลาปานนั้น
บ่
กินปลานิลเลยต่อเด้อจ้ะ
ฮะ
แบ่งกินปลานิล
ต้มต้มต้ม อ่ะพี่น้องครับ ให้หาอะไรเมียครับพยาบามีครับสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่า แซ่บๆครับพี่น้องครับ กล่าวคำว่าแซ่บๆสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีและขอบคุณครับ